สวัสดีเด้อค่ะเพื่อนกลับมาพบกับ Susy Porrelli Channel เช่นเคยเด้อค่ะ มื้อนี้ ซูจะพาเพื่อนๆมาเฮ็ด ข้าวผัดแหนม แฟนซูเราอยากกินนำซูบ่กล้าให้เรากิน ธรรมดาค่ะ ซูย้านท้องเราเสียเนาะค่ะเนาะซูก็เลยสิมาเฮ็ด ข้าวผัดดีกว่าให้มัน ครบเครื่องให้เรากินให้เราได้แบบ taste รสชาติแซ่บๆของแหนมเนาะค่ะเนาะ มันจั่งสิน่ากิน เดี๋ยวซูจะพาเพื่อนๆไปเบิ่งส่วนผสมกันเลยเด้อค่ะว่ามีหยังบ้างเนาะค่ะเนาะ ส่วนผสมซูก็จะมี ข้าวสวยหุงสุกเด้อค่ะ แล้วก็น้ำมัน olive oil น้ำมันหอย soy sauce น้ำตาล พริกไทย แครอท ต้นหอม ผักชี และที่สำคัญของเฮาเลยก็คือแหนมค่ะนี่ ซูเอามาบี้ๆบดเขาจักหน่อยเด้อค่ะเนาะ ตามด้วยถั่วลันเตา มะเขือเทศ ผงปรุงรส แล้วก็ไข่เนาะค่ะเนาะ ผสมซูก็จะมีประมาณนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยเด้อค่ะเพื่อน หลังจากเปิดไฟแล้วเดี๋ยวเรามาใส่น้ำมันกันเลยเนาะค่ะเพื่อน น้ำมัน olive oil เพื่อสุขภาพค่ะเพื่อน กินแล้วบ่อ้วนเนาะค่ะเนาะ ซูจะบ่ใส่หลายเด้อค่ะ ใส่แค่นี้ ซูจะบ่ใส่กระเทียมเด้อค่ะเพื่อนเพราะว่าแหนมซูมันมีกระเทียมหลายแล้วซูบ่ต้องการให้ กระเทียมมันแห้งจนเกินไปเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวรอให้น้ำมันให้ร้อนก่อนนะคะ มันร้อนเสร็จเรียบร้อยซูจะมาใส่ตอกไข่ใส่เด้อค่ะเพื่อนซูจะใส่ไข่3ฟองค่ะเพราะว่า ข้าวซูมันหลายค่ะเพื่อน กิน2คนเนาะค่ะเนาะซูมักไข่นำมาแหละบอกง่ายๆซะเพื่อน ใส่ไข่หลายมันก็จะมีรสชาติแซ่บเนาะค่ะ หลังจากนั้น ซูก็จะใส่แครอทเด้อค่ะเพื่อนเพราะว่าแครอทเขาจะสุกยากเนาะค่ะเนาะ ซูบ่ได้เอาไปต้มลวกเขาก่อนนะคะแต่ซูมักแบบนี้ใส่จังซี่เลยค่ะ ผัดแครอทมาได้สักพักนึงเนาะค่ะเพื่อนซูก็เลยเด้อค่ะเพื่อนแหนมท่อนหนึ่งใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนที่ซูเฮ็ดนะคะ หลายมากเลย ก็บ่บดให้เขาละเอียดจนเกินไปเนาะค่ะเนาะเพราะว่าให้เขาได้มีรสชาติของแหนม ยามเรากินเราจะได้มีรสชาติค่ะ ที่สำคัญสูจะผัดให้มันสุกค่ะเพื่อนแฟนสูกินนำเนาะ ท้องเราเป็นคนท้องไว มากๆเลยต้องเฮ็ด ให้สุก กินแบบเราเองนี่ก็ สบายเลยเนาะค่ะเนาะ หลังจากผัดแหนมสุกเรียบร้อยเด้อค่ะเพื่อน สูจะมาใส่ถั่วลันเตาเนาะค่ะเนาะ ถั่วลันเตาเขาสุกง่ายอยู่ค่ะเพื่อน สูก็จะใส่พร้อมๆกันเลย <laughs> ให้มันมีสีสันเนาะค่ะเนาะโอ้ยกลิ่นหอมของแหนมกำลังจะออกค่ะเพื่อน หูเลยว่า แซ่บแท้แน่นอน <laughs> คลุกเข้ามาได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะเพื่อนซูก็จะมาใส่ข้าวสวยด้วยค่ะข้าวสวยสุกเพิ่งหุงสุกใหม่ๆเลย ตักออกมาค่ะเพื่อน เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าจะให้สวยต้องหุงข้าวไว้ทิ้งไว้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะแต่บ่เป็นหยังค่ะ ข้าวเราบ่ได้แฉะจนเกินไป ซูจะใส่ข้าวเบิดเลยเด้อค่ะเพื่อนเพราะว่ามื้อนี้ซูกิน2คน คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน หลังจากคนทุกอย่างเข้ากันดีเนาะค่ะเพื่อน เดี๋ยวเราจะมาใส่เครื่องปรุงเลยค่ะ ซูจะใส่น้ำมันหอยแล้วค่ะเพื่อนซูจะกะเอาเด้อค่ะซูบ่ใส่หลายเพราะว่า แหนมเรามันมีรสชาติอยู่แล้วค่ะ กะเอาตามใจชอบเลยค่ะ หลังจากนั้นซูจะมาใส่นี่เด้อค่ะ ซูจะมาใส่ซีอิ๊วขาวด้วยค่ะเพื่อน กะเอาเหมือนกันค่ะ บ่ใส่หลาย ขาดอีหยังค่ะเฮาขาดเหลือเฮาจะมาเติมเอาที่หลังค่ะ เดี๋ยวซูจะมาใส่น้ำตาลเนาะค่ะเพื่อน น้ำตาลซูก็จะใส่ประมาณ1ช้อนชาเด้อค่ะเพื่อน บ่ใส่หลายค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสเนาะค่ะเนาะ ใส่อย่างละนิดละหน่อยก่อนค่ะเดี๋ยวจะมาเติมเอา หลังจากคนทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็ชิมรสชาติให้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเพื่อน ถูกใจแล้วก็นี่เลย พริกไทยเนาะค่ะเพื่อน โรยเขาจักหน่อยค่ะ ให้เขามีรสชาติเนาะ นี่ค่ะ ใส่ตามใจชอบ แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศเด้อค่ะเพื่อน ให้เขามีสีสัน ต้นหอม ผักชีค่ะ ใส่ลงไปให้เบิดเลย คนทุกอย่างให้เข้ากันเนาะค่ะเพื่อน บ่ต้องให้เขาสุกดีปานใดค่ะผัก หลังจากทุกอย่างเข้ากันดีเนาะค่ะเพื่อนๆ ปิดไฟเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดลงจานกันเนาะค่ะเนาะ